สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับเที่ยวตามประสากรใน channel YouTube นะครับ ตอนนี้เราอยู่ ตลาดชุมชนวัดมณีวงศ์นะครับ นี่ก็ตัวภายในตลาดนะครับ ก็มีของกินของอะไรด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีนะครับ มาเที่ยวกันได้ครับ มาใช้คนละครึ่งกันได้ครับ ตอนนี้คนละครึ่งออกแล้วนะครับ ก็มีก็มาน่ากินกันนะครับ ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ก็ เข้ามาในตลาดชุมชนวัด มณีวงศ์แล้วนะครับ บรรยากาศในตลาดที่เข้ามาถึงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อยู่ในบริเวณของตัววัดมณีวงศ์เลยนะครับจังหวัดนครนายกนะครับ ก็จะมีไข่นกกระทาขายด้วยนะครับ มีให้อาหารวัวด้วยนะครับ นี่ก็อยู่ภายในวังพญานาคนะครับ ก็ภายในก็ดูสวยดีนะครับ ก็มี ข้างบนก็จะมีพวกพญานาคนะครับ สวยมากเลยนะครับทุกคนครับ มาเที่ยวกันได้ครับ วัดมณีวงศ์นะครับ
หนึ่งกระสอบกระสอบละ100 บาท
จะมีพญานาค
ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดท่านตั้ง
ก็บริเวณในวังพญานาคนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สวยครับ เป็นไฮไลท์ของสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกเลยนะครับ
เดินวนไปวงกลมนะครับเราผมก็ประธานทุกอย่างนะครับเข้าไปชมกันได้เลยนะครับ เดินวนไปวงกลมนะครับแล้วกลับมาออกทางเดิมนะครับเดินได้เลยนะครับ
ก็ตรงนี้ก็จะมีให้มา ปลุกเสกด้วยนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นสีเหลืองทองอลามเลยนะครับ ของวังพญานาคนะครับ จะเป็นพวก หีบสมบัตินะครับ ของพญานาคนะครับ ก็ผมก็ได้เข้าไปชมข้างใน วังพญานาคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่ผมถ่ายคลิปไปเมื่อสักครู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางที่เข้าไปของวังพญานาคนะครับ คลิปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ คลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ